จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อล่าท้า Lunch บุกโรงเรียนดังที่มีมื้อกลางวันเป็นเดิมพัน ครั้งนี้เราจัดหนักท้าตัวตึงบดินทำ mission สุดป่วน
ตัว secret ต้องเก็บไว้คนสุดท้าย
ก็ปาล์มถ้าลงมีแฟนเลย
ล่าท้า Lunch เกมมันฟันยกแก๊ง ภารกิจวันนี้ครับง่ายๆเลยแค่โยนห่วงให้ครอบลงบนผลิตภัณฑ์ คิว พี ที่กำลังหมุนอยู่น้องๆโยนลงแค่ห่วงเดียวก็กินฟรีไปเลย
หายแฟชั่น วันนี้จะมาโชว์แสงยานุภาพปิดตาโยน คิดว่าจะเข้าไหม สองสาม โอ้โห เย้ไปที่หน้า ตัวสีไว้ที่หลัง
โอ้โหยินดีด้วยนะครับเด็กๆที่ชนะภารกิจฟินยกแก๊งของเราไปได้ และนี่มื้อเที่ยงจาก คิว พี อร่อยอิ่มฟินกระจายรับรองว่าคุ้มกับเหงื่อทุกหยดที่ตกแน่นอน
โอ้โหบีบง่ายมาก อืมมันเข้ากันมากอ่ะสุดยอดอร่อยปะ คำโตโต หนูจะบอกว่าหนูชอบทุกตัวในสามตัวนี้เลยค่ะ
ก็อย่าลืมติดตามล่าท้า Lunch เกมมันฟันยกแก๊งกันนะจ๊ะ